สวัสดีครับ วันนี้เรามา พบกับ เนื้อหา วิชาวิทยาศาสตร์พื้นฐานฟิสิกส์ 1 ว 31105 บรรยายโดยครูทวี มณีนิล กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัย สำหรับการเคลื่อนที่ในวันนี้ที่เราจะพูดถึง เราจะได้พูดถึง ปริมาณที่เกิดจากการเคลื่อนที่นะครับ มันก็มีโจทย์อยู่ว่า ถ้าวัตถุ อยู่ณตำแหน่งใดๆ เราจะบอกได้อย่างไรว่า วัตถุดังกล่าวเนี่ย มีการเคลื่อนที่ นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนดู ภาพ ตัวนี้ก่อนนะครับ จากสไลด์ตัวนี้นะครับ ครูจะให้ พวกเรานี่สังเกตดูรถคันนี้นะครับณเวลาที่ศูนย์รถคันนี้อยู่ณตำแหน่ง นี้นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดอ้างอิงตัวนี้ 25 หน่วยนะครับ จะให้นักเรียนสังเกตประมาณสัก 3 วินาทีถึง 4 วินาที เริ่มสังเกตครับ พอได้แล้วครับ ตอนนี้เรามาดูว่าช่วงที่เราสังเกตในเวลา 3 วินาทีถึง 4 วินาที เวลาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับ จาก 0 วินาทีไปจนถึง 3 วินาที ตำแหน่งรถคันนี้ เปลี่ยนแปลงหรือไม่ ให้พวกเรา ช่วยกันตอบครับ บันทึกลงไปในสมุดครับ เสร็จแล้ว เรามาสังเกตดู ภาพนี้นะครับ จากภาพอันเดิมตะกี้นะครับ แต่ตอนนี้จะมีเครื่องมือเข้ามาช่วย ให้เราสังเกต ชัดเจนมากขึ้นนะครับ 1 จะมีช่องสเกลของเวลา ซึ่งเราจะเอาเวลาเป็นตัวแปรต้น ณเวลา t0 รถคันนี้อยู่ณตำแหน่งนี้นะครับ ห่างจากจุด อ้างอิงที่1นี่25 หน่วยนะ ห่างจากจุดอ้างอิงที่2นี่50 หน่วยนะครับ ซึ่งหน่วยในที่นี่เนี่ยจะให้มีหน่วยเป็นเมตร ความยาวตัวนี้ระยะทางตัวนี้นะครับมีความยาวเป็นเมตรนะครับ จะให้นักเรียนสังเกต แล้วก็จับเวลานะครับ 5-10 วินาทีนะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวเริ่มตั้งแต่0วินาทีเลยครับตอนนี้ จับไปเรื่อยๆนะครับจับเวลาไปเรื่อยๆแล้วสังเกต รถคันนี้นะครับ เริ่มนะครับ จับเวลาได้ครับ พอครับ นักเรียนลองสังเกตดูนะครับช่วงเวลา t0 รถอยู่ณตำแหน่งนี้ เวลา t0 พอเวลาเพิ่มขึ้นไปเป็น9วินาทีนะครับประมาณสัก9วินาทีนี่ครับ รถจะย้ายตำแหน่งจากตำแหน่งที่0นะครับ มาอยู่ณตำแหน่งนี้นะ ในลักษณะการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ นักเรียนพอจะสรุปได้ไหมว่า กรณีนี้ รถมีการเคลื่อนที่หรือไม่ และตัวแปรใด เป็นตัวกำหนดได้ว่ารถคันนี้มีการเคลื่อนที่ ฟังอีกครั้งนะครับ เมื่อเวลา t0 รถอยู่ณตำแหน่ง นี้นะครับ พอเวลาเพิ่มขึ้นไปตะกี้ประมาณสัก9วินาที รถย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เราบอกได้หรือไม่ว่าเมื่อเวลาเปลี่ยนไป รถคันนี้มีการเคลื่อนที่ ถ้านักเรียนบอกได้ว่ารถคันนี้มีการเคลื่อนที่มีตัวแปรใดที่บอกได้ว่ารถมีการเคลื่อนที่ครับ ให้นักเรียนตอบลงไปในสมุดอีกครั้งครับ ลองสังเกตอีกครั้งหนึ่งครับ ในเวลา t0 0.00 วินาทีนะครับ อยู่ณรถอยู่ณตำแหน่งนี้นะครับ ต่อไปเวลาเพิ่มขึ้นให้เราสังเกตดูการ เคลื่อนที่ของรถดังกล่าวนะครับ เริ่มจับเวลาครับ ครั้งที่2ที่เราทดลองตัวนี้นะครับ จากเวลา t0 คือรถอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ10วินาทีนะครับ รถเคลื่อนที่มาถึงจุดนี้ กรณีนี้ เราบอกได้หรือไม่ว่ารถมีการเคลื่อนที่ ถ้ารถมีการเคลื่อนที่มันจะมีตัวแปรใดที่บอกได้ว่า รถมีการเคลื่อนที่ครับ เขียนตอบลงไปในสมุดครับ ตะกี้รถอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วเราก็เอาเวลามาจับนะครับ ให้เวลาเป็นตัวแปรต้น ซึ่งเวลาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆและมีปริมาณใดที่มันเปลี่ยนแปลง ปริมาณนั้นคือปริมาณใด เสร็จหรือยังครับ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนมาดูครับ ตะกี้ณเวลา t0 รถอยู่ตำแหน่งนี้ เมื่อเวลาเปลี่ยนไป ตัวนี้ตัวแปรนี้นะครับเวลาเปลี่ยนไปเวลาเพิ่ม เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นักเรียนจะพบ อะไรครับมีการเปลี่ยนแปลง ตำแหน่งของรถ ใช่หรือไม่ครับ ตำแหน่งของรถนะครับ ซึ่งณเวลา t0 ตำแหน่งรถอยู่ณตำแหน่งนี้ พอเวลา t เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนักเรียนจะสังเกตได้ว่ารถจะมีการย้ายตำแหน่งนะครับ เมื่อรถมีการย้ายตำแหน่งปริมาณที่เปลี่ยนแปลงคือตัวนี้ครับ เมื่อเทียบกับจุดอ้างอิง เมื่อเทียบกับจุดอ้างอิง เมื่อระยะทางมีการเปลี่ยนแปลงเขาจะเรียก เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ว่า รถมีการเคลื่อนที่นะ รถมีการเคลื่อนที่ นั่นก็แสดงว่า เราใช้ตัวแปรเวลา ระยะทางนะ เอามาใช้ในการสังเกตการเปลี่ยนตำแหน่งของ วัตถุนะครับ ต่อไปถ้า มันเคลื่อนที่ออกมาแล้ว เราวัดปริมาณฐานตัวนี้ได้คือเวลานะ วัดระยะทาง ทั้งสองนี่ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเราบอกได้ว่ารถมีการเคลื่อนที่นะครับ เมื่อมีการเคลื่อนที่แล้วนะครับมันจะเกิดปริมาณต่างๆเหล่านี้ขึ้นมานะครับ จะมีเวลามีระยะทางมีการกระจัด มีอัตราเร็วมีความเร็วมีความเร่งนะ ซึ่งปริมาณดังกล่าวนี้ เรามาดูนิยามที่เขาให้เอาไว้นะครับว่า มันหมายความว่าอย่างไรนะครับอย่างการกระจัดเนี่ย มันคืออะไรนะครับ อัตราเร็วคืออะไรและความเร็วเนี่ยคืออะไรนะครับ นักเรียนมาดู ตัวนี้นะครับ สำหรับระยะทางเนี่ย เขาให้ ความหมายว่า มันคือความยาวตามเส้นทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ หน่วยวัดเป็นเมตรนะครับ ส่วนการกระจัด มันจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุ ซึ่งเราจะ วัดจากจุดเริ่มต้นถึงตำแหน่งสุดท้าย ของการย้ายตำแหน่งของวัตถุ ปริมาณนี้จะมีทั้งขนาดและทิศทาง ในทางฟิสิกส์ของเราจึง จัดแบ่งกลุ่ม ของปริมาณการเคลื่อนที่ออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ครับ กลุ่มที่มี เฉพาะขนาด เขาจะเรียกตัวนี้ว่าปริมาณสเกลาร์ สำหรับกลุ่มที่ มีทั้งขนาดและทิศทาง กลุ่มนี้จะเป็นพวกเวกเตอร์นะครับ เพราะฉะนั้นปริมาณการเคลื่อนที่ไม่ว่าจะเป็นระยะทางไม่ว่าจะเป็นการกระจัดไม่ว่าจะเป็นเวลา อัตราเร็วเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ยหรือความเร่งนะครับ ปริมาณใดบ้างเป็นสเกลาร์ปริมาณใดเป็นเวกเตอร์เรามาดูตัวนี้นะครับ ปริมาณสเกลาร์เนี่ย ได้แก่ระยะทาง อัตราเร็วและเวลา ส่วนปริมาณเวกเตอร์ ได้แก่แรง ความเร็ว ความเร่ง และการกระจัด ซึ่งปริมาณการเคลื่อนที่ต่างๆเหล่านี้ มันเป็นปริมาณที่เกิดขึ้นจากการย้ายตำแหน่งของวัตถุ ซึ่งการย้ายตำแหน่งของวัตถุในทางฟิสิกส์เขาเรียกว่า วัตถุ มีการเคลื่อนที่ เมื่อวัตถุมีการเคลื่อนที่แล้วมันจะเกิดปริมาณต่างๆเหล่านี้ ขึ้นมานะครับ อยากจะให้นักเรียนนี่ไปอ่านศึกษาเพิ่มเติมนะครับ จาก สไลด์ตัวนี้นะครับ ระยะทางนี่คืออะไรนะครับการกระจัดนี่คืออะไร อัตราเร็วเฉลี่ยความเร็วเฉลี่ย ความเร่งเฉลี่ยนะครับ ให้เราไปอ่านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับในส่วนนี้นะ ซึ่งไฟล์ดังกล่าวเนี่ยครูเอาขึ้นไว้บน เว็บไซต์ของห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์เข้าไปที่ เอกสาร การสอนของครูทวี มณีนิลนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ อันนี้นักเรียนดูตัวอย่างตัวนี้นักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ในการเคลื่อนที่ของวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับในเวลา t 0วัตถุอยู่ตำแหน่ง A พอเวลา t เพิ่มขึ้น เวลา t เปลี่ยนไปนะครับ วัตถุย้ายจากตำแหน่ง A มาตำแหน่ง B แล้วผ่านไปที่ C จุดสุดท้ายอยู่ตำแหน่ง C นะครับ ถ้าโจทย์ให้หา ระยะทางของการเคลื่อนที่ทั้งหมด เราก็เอานิยามมาวิเคราะห์ดูนะครับ ระยะทางการเคลื่อนที่คือความยาวทุกๆจุดที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านนะ เพราะฉะนั้นทุกๆจุดที่วัตถุเคลื่อนที่ผ่านคือ A มา B จาก B ไป C นะครับ จาก A มาถึง B เนี่ย ระยะทางได้ 40 เมตร จาก B ไป C ได้ 30 เมตร เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดก็เท่ากับระยะทาง AB บวก BC คือ 40 บวก 30 ก็จะได้ขนาดทั้งหมดคือ 70 เมตร นี่คือความหมายของคำว่าระยะทางนะครับ มีเฉพาะขนาดไม่มีทิศทาง แต่ถ้าโจทย์เขาต้องการ ทราบ ขนาดการกระจัด การกระจัด นักเรียนก็สามารถวัดได้จากจุดเริ่มต้น ไปยังตำแหน่งสุดท้ายคือ จุด C นะครับณเวลา t 0ถึงเวลา t วัตถุย้ายตำแหน่งมาอยู่ที่ตำแหน่ง C ขนาดการกระจัดก็วัดจาก A วัดจาก A ไปถึง C นะครับ มีขนาด 50 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นการกระจัดก็เท่ากับ AC ซึ่งสัญลักษณ์ที่เราใช้ทำไมต้องใช้มีเครื่องหมายข้างบน ให้เครื่องหมายนี้จะเป็นตัวบอกให้รู้ว่าปริมาณนี้เป็นเวกเตอร์นะครับ เราจะอ่านตัวนี้ว่าเวกเตอร์ S นะครับ เวกเตอร์ S นะครับจะมีขนาดเท่ากับ AC ก็คือขนาด 50 เมตรครับมีทิศจาก A ไป C นะครับ อันนี้เป็นข้อแตกต่างระหว่างระยะทางกับการกระจัดนะครับ ในวันนี้เราจะพบกันเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวในชั่วโมงหน้าเราจะมาพูดในเรื่องของ ปริมาณต่อไปนะครับคือ อัตราเร็ว ความเร็วและก็ความเร่งนะครับ ว่าปริมาณดังกล่าวเนี่ย มีความหมายอย่างไร แตกต่างกันอย่างไรเหมือนกันอย่างไรนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็ขอ สรุปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ